ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมกลัวพี่จะลืมมาลาไกล ไปดูเดือนบ้านเก้าหรือไปเดือสาวบ้านไหนหมู่นี้ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่ตอบตรงตรง ถ้าเป็นรักแท้หรือว่าแค่คำคำปวดตกหลุมรักปวดสักกะมังใจพี่เห็นแรงลง แรงลง พอดอกรักเร่ไปทำเท่อยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายในวันแล้วปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี่ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยให้ฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวัน ทุกวัน งานคงอยู่นี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายตาน้องคิวเท่าไรค่อยนาน ค่อยนานคิวเท่าไรค่อยนาน จิรักหรือจิหลอกแค่มาหยอกแล้วหลอกให้ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ก็ไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าลองเช็คดูเถอะ เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวัน ทุ กวัน งานคงอยู่นี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกนานน้องคิวเท่าไรค่อยนาน ค่อยนานคิวเท่าไรค่อยนาน จิรักจิหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  ฝันฝันฝัน รักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันไม่เสียเวลา เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา จะไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูชัวร์
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ โอ้โห มา <laughs> ยังยังไงยังไง
โอ้พี่แอนพี่แอนผมช่วยถือไหมครับพี่
ท่าทางจะหนักแล้วเนี่ย
ช่วยช่วยรับนะฮะเดี๋ยวช่วยช่วยถือไว้ให้
พี่ยืนพี่พี่ยืนตรงไหนดีพี่ยืนตรงไหน
อันนี้ก็ไม่เอาแล้วเนาะรางวงรางวัลเนาะ
ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
พี่พี่ยืนตรงนี้น้องน้องน้อง
มาได้ได้ฮะได้ได้ได้
นี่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  หุ่นหุ่น
โอ้พี่แอน
หุ่นแบบนี้ เขาเรียกว่าหุ่นแบบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทำไมฮะ ทำไมอ่ะหมายถึงอะไรอ่ะ
บึ้มทุกจุด <laughs> สุดยอดจริงๆดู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 ไม่ธรรมดา
บึ้มทุกจุด โอ้โห บึ้มทุกจุด จะบอกว่าฝั่งทางซ้ายของพี่แอนก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกัน
นั่น
เป็นยังไงเป็นยังไง
คนนี่
อันนี้เป็นยังไง
บึ้มทุกจุดเช่นกัน
เออ คือถ้าเดินไปตรงไหนก็โดนปึ้ม
ใช่ฮะ
เอ้า
โอ้นึกว่าพี่แอนจะไม่ร้องแล้วนะรอบการประกวดทางเนี้ย
จริงไหม
มามายังไงก็มา
นะแต่ก็ยังมาอยู่นะครับ
นะสปิริตสูงจริง
มาอยู่ยังมาอยู่
พี่แอนขอคะแนน
อ่ะ
ค่ะ
ให้กรรมการหน่อยครับพี่แอน
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะไม่ทราบแถวนี้เอ้ยในห้องนี้นี่จีรักหรือจีหลอกแอนคะ รักไหมคะ
โอ้โห
รักนะคะขอบพระคุณค่ะคือจริงๆเราต้องบอกว่า
โอ้ ย
เรามาเนี่ยก็คือตอนแรกก็ว่าจะมาคนเดียว
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าหวังว่าจะต้องได้หรือไม่ได้อะไร
อ่ะค่ะ
ก็คุยกันเออมา
งั้นไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับตู้นี้
โอเคพี่แอนเดี๋ยวผมรับเลย
คือว่ากำลังกำลังจะเรียนทุกท่านว่าคือวันนี้ที่มานาไปกันเป็นทีมนิดนึงเนี่ยเพราะว่าอยากทำทุกอย่างทำยังไงก็ได้ให้พวกเราในห้องนี้มีความสุขค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
นางเอกมากนางเอกมากครับพี่ นะเดี๋ยวรอผลรอผล
ไม่ไม่ความว่าปริศนาปริศนา
รอรอนานเนี่ยมีเวลาคิด
เห็นพี่แอนหลังเวทีตอนแรกครับผมนึกว่าจะมาร้องเพลงประมาณมา
ค่ะ
มามาราโดน่าหรือมารี
มาริลินเออมาดอนน่าเลดี้กาก้าอะไรอย่างนี้
เออใช่
ถ้าถ้ามีพัดลมตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวหนูจะ
ว้าว
อย่างนี้ใช่ไหมได้เล้ย
โอ ยอย่าเลยพี่อย่า
เลดี้กาก้านะฮะเลดี้กาก้า
โอเคอ่ะพอ
โอเค
ปากหอมคอนะ
อ่ะก็ขอบคุณพี่แอนด้วยนะขอเสียงปรบมือให้พี่แอนอีกทีค่ะ
ขอบคุณพี่แอนครับแล้วก็สำหรับแดนเซอร์สวยๆของพี่แอนนะครับ
ค่ะ
อ่าเจอเลย
เชิญรับรางวัลจากท่านเลขาครับ
ค่ะ ค่ะมามาเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าขอบ
นี่ค่ะเลยค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับ
ขอบคุณนะครับ
กำลังใจทุกกำลังใจนะคะขอบพระคุณค่ะ
เรายังเหลือผู้เข้าประกวดอีกสองท่านด้วยกันนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมาจับเลยดีกว่านะเหลือสองท่านแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับเหลืออีก